5, 4, 3, 2, 1.
ค่ะสำหรับความเป็นมาของขนมดอกจอกนะคะ ค่ะ ขนมไทยเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของวัฒนธรรมไทย ที่แสดงให้เห็นถึงความปราณีต สวยงาม อ่อนช้อย ที่สื่อออกมาทางด้านงานฝีมือ ขนมดอกจอกเป็นขนมโบราณ เป็นที่นิยมตั้งแต่สมัยก่อน แต่ในปัจจุบันเริ่มหาทานยาก เด็กๆ สมัยนี้ไม่ค่อยรู้จักกันนัก เนื่องจากไม่ค่อยเป็นที่นิยมจากเด็กรุ่นใหม่ ขนมดอกจอกเป็นขนมที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายดอกจอก มีแหล่งกำเนิดอยู่ในน้ำ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการทำขนมดอกจอกนะคะ 1. น้ำมันพืช 2. เกลือ 3. ไข่ไก่ 4. แป้งข้าวเจ้า 5. แม่พิมพ์ดอกจอก 6. กระทะ 7. น้ำเปล่า 8. กะทิสด 9. น้ำตาล 10. อัญชัน 11. ใบเตย 13 กะลาค่ะ ค่ะสำหรับวิธีในการทำขนมดอกจอกนะคะ ค่ะ เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อม 1. เริ่มเทแป้ง ที่เตรียมไว้นะคะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็ตัดใบเตยนะคะ เตรียมที่จะบีบน้ำนะคะ เพื่อที่จะมาผสมกับแป้งข้าวเจ้าที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่ออย่างเช่น ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเป็นสีม่วง เราก็ต้อง ผสมน้ำอัญชันเข้าไปนะคะแล้วต้องกรองเศษ อัญชันออกด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เศษอัญชันนะคะ ผสมกับแป้งที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็ตอกไข่ไก่ลงไปผสมในแป้งที่เราเตรียมค่ะ จากนั้นตั้งไฟกลางนำแม่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ จุ่มแป้งที่ผสมกับอัญชันและงาขาวงาดำนะคะ เพื่อที่จุ่มแค่ครึ่งพิมพ์เท่านั้นนะคะ เตรียมที่จะลงไปทอด ถ้าเกิดเรา จุ่มมากไปนะคะ ถ้าเราจุ่มเกินแม่พิมพ์หรือเต็มแม่พิมพ์นะคะ จะทำให้ขนมติดแม่พิมพ์ค่ะ และนี่ก็เป็นภาพที่เราทำสำเร็จแล้วนะคะ
เราก็จะมาหา ผู้ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของขนมดอกจอกนะคะ แล้วก็วิธีการทำว่าทำยังไงเราไปกันเลยค่ะ ตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับผู้ที่จะให้ความรู้แล้วนะคะ เป็นแม่ของปอเองค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยว่าความเป็นมาเป็นยังไง คุณแม่คะ ความเป็นมาของการทำขนมดอกจอกเนี่ยเป็นมายังไงคะ
ค่ะไม่ยากค่ะ ไม่ยากค่ะ อย่างคุณแม่นี่ก็ทำเป็นมาจากคุณยายนะคะ
อืม
ค่ะตอนคุณแม่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆคุณยายก็ทำให้คุณแม่ดูค่ะคุณแม่ก็ทำตาม ก็อย่างปอนี่เขาก็คุณแม่ทำให้ดูค่ะ มันไม่ยากขนมดอกจอกนี่เป็นขนมโบราณจนถึงปัจจุบันค่ะ
อืม
เป็นขนมที่มีหอมมันและหวานอร่อยมากเลยค่ะสวยงามด้วยค่ะ
เป็นขนมที่
เป็นขนมที่ใช้ทำกับพิธีมงคลต่างๆอย่างงา
เช่นอะไรคะแม่
นแต่งงานค่ะงานแต่งงานแล้วงานบวชค่ะใช้ได้ค่ะมันมีผลไม้แล้วมีขนมดอกจอกนี่คู่กันแล้วจะสวยงามมากเลยค่ะ
อืม อืม
ค่ะการทำก็ไม่ยากนะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้แม่บอกวิธีการทำเลยดีกว่าว่าวิธีการทำขั้นตอนการทำเนี่ยเป็นยังไงนะคะตั้งแต่แรกเลยค่ะ
อ๋อไม่ ค่ะไม่ยากค่ะ เราขูดมะพร้าวมาอย่าง แป้งถุงหนึ่งนี้มะพร้าวก็สักลูกหนึ่ง
อืม
ไข่สักสอง4 ฟองถึง5 ฟองก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลสักครึ่งกิโล
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เราก็นวดถ้ามันมีที่ตีแป้งก็ได้แต่ส่วนมากไม่จะใช้มือมากกว่ามัน
มันเร็วกว่าถนัดกว่าใช่ไหมคะ
มัน ถนัดกว่าค่ะเราเทเราใส่เกลือบ้างนิดนึงคือนิดคือสักอันนี้คือ
อืม แล้วถ้าเราอยากให้ขนมเนี่ยเป็นสีสันเนี่ยเราควรใช้อะไร
อ๋อแต่
เช่นอะไรบ้าง
ส่วนมากแม่จะใช้เป็นใบเตยหรือว่าดอกอัญชันนี่ก็ได้คือเราจะตำให้มันแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็เอาน้ำมาผสมกับแป้งเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่น้ำนั้นต้องเป็นน้ำกะทิด้วยนะแต่อันนั้นก็เอาส่วนหนึ่ง
ค่ะค่ะ ใส่กะทิเพื่อไม่ให้มันกระด้างใช่ไหมคะ ไม่ให้
มันด้วยค่ะมันอร่อย
ไม่ ให้แป้งมันกระด้าง
ค่ะแล้วมันด้วยอร่อย
อืม
ค่ะแต่ปอก็เคยทำกับคุณแม่เขาก็จะรู้เรื่องวิธีว่า
ไม่ยากนะคะเพื่อนๆวิธีการทำ
ค่ะ ตอนนี้จะให้แม่บอกวิธีทำส่วนผสมของแป้งอะไรต้องบอกด้วยไหม
อ่า เดี๋ยวบอกว่าแล้วการทอดเนี่ยมันยากไหมคะการทอด
ไม่ยากค่ะก็ตั้งน้ำมันให้มันร้อน
เช่น น้ำมันใช้เยอะไหมคะน้ำมัน
ร้อนแต่เรา ส่วนแม่ แป้งห่อหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องใช้น้ำมัน1 ขวดครึ่งค่ะ อย่างแววเนี่ยแววก็ใช้1
อืม
ขวดครึ่งใช้1 ขวดครึ่งก่อนพอน้ำมันมันร้อนเต็มที่เราก็เอาพิมพ์นั้นเราก็ต้องแช่ในน้ำมันร้อนๆก่อนนะคะแล้วก่อนที่เราจะมาจิ้มแป้งแต่อย่าให้มันจมนะ
ค่ะ ทำไมคะคุณแม่
ถ้าจม เราเขย่าออกไม่ได้มันก็ต้องติดอยู่กับพิมพ์เลยค่ะใช่
มันจะติดใช่ไหมคะอ๋อ ก็คือประมาณว่าพิมพ์ขนาดนี้แล้วก็ให้มันเหลือประมาณช่องว่างหน่อยนะคะ
ค่ะช่องว่างนิดหนึ่งเวลา
ซึ่งวันนี้อาจจะไม่มีพิมพ์มาดู
อืม
แบบว่าพิมพ์มาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงแล้วก็ อยู่ระดับไหนนะคะ
อืม
ค่ะยังไงก็ขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่ให้
ค่ะค่ะ
ความรู้แล้วก็สอนพวกเราทำนะคะ
ค่ะ
อยากให้คุณแม่ฝากถึงเพื่อนๆค่ะพี่ๆน้องๆว่าอยากจะให้อนุรักษ์ยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากให้เด็กๆเรียนทำขนมพวกขนม ไทยโบราณ ให้
อืม
ไม่ใช่ทำขนมดอกจอกอย่างเดียวถ้ามีขนมอย่างอื่นมากเด็กๆก็มันมีหนังสือมีอะไรให้ดูเยอะแยะค่ะ
ค่ะ
อนุรักษ์ขนมโบราณน่ะดีค่ะมันดีแล้วมันอร่อยอร่อยมากค่ะแล้วใช้กับพิธีอะไรต่างๆได้เด็กๆอย่าลืมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียนทำบ่อยๆหัดทำด้วยไม่ใช่เอาแต่เที่ยว
ค่ะ
รู้ไหมคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้ฟังกันแล้วนะคะ แล้วก็อยากปอก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะคะช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็สืบสานเก็บไว้นะคะ เพื่อให้คู่กับคนไทยนานๆนะคะ เพราะว่าขนมไทยเราเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยเลยนะคะ แล้วก็สำคัญมากๆค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ